จัดให้จัดให้และจัดให้ครับคอม 60,000 บาท สาย gaming ครับ ที่สำคัญเจ้าเครื่องนี้เป็นเครื่องแบบเสียงรบกวนต่ำ ด้วยเคสตัวใหม่จาก MSI ซึ่งมีระบบดูดเสียงรบกวน damp แผ่นมานะครับรอบตัวเคสเลย รวมถึงใส่ฮาร์ดแวร์อย่าง RTX 3060 Ti ในยุคการ์ดจอแพงด้วย จะเป็นอย่างไรตามไปดูกันได้เลยครับ ซึ่งเจ้าเคสที่ ADBIG พูดถึงนะครับ ก็คือเจ้า MSI QUIETUDE 100S นะครับ เป็นเคสที่ damp นะอย่างที่บอกไปคือ damp กันเสียงมาถึง 3 จุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านบนของตัวเคส ด้านหน้าของตัวเคส ด้านหลังของตัวเคส เรียกว่าเสียงรบกวนต่ำมากๆนะครับ เพราะเขาจะดูดเสียงพัดลม ดูดเสียง operate ของตัวเครื่องเนี่ยออกไปหมดเลยทำให้ ฟินแน่นอน เวลาเราเล่นเกมแล้วภรรยา ลูกสาวลูกชายหรือว่าเพื่อนๆญาติๆนอนอยู่ข้างๆ ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป ไม่ต้องเกรงใจอีกต่อไป มาในธีมดุๆนะครับ รวมไปถึงจุฮาร์ดแวร์อย่างเมนบอร์ดได้ถึงระดับ EATX ใส่ชุดน้ำปิดชุดน้ำเปิดได้หมดเลย ตัวเคสไซส์ค่อนข้างใหญ่ เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบความดุดุดันดันเคสแบบอลังอลังแต่ไม่ลิเกจนเกินไปนั่นเองล่ะครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนรงค์อิลุนนะครับ เมื่อกี้เราได้ดูตัวเคสกันไปแล้วกับจัดให้จัดให้จัดให้ในวันนี้งบ 60,000 บาทนะครับ เราจะพาไปดูตัวฮาร์ดแวร์ด้านในกันนะฮะ แต่ก่อนอื่นนี่ฮะ ข้างในเป็นยังไง สะท้อนวิงวิงเลย <laughs> ด้านในสะท้อนนิดนึงแต่เราเปิดตรงนี้ได้นะครับ เพราะเคสตัวนี้เป็นฝาประตูแบบเรียกว่าตู้กับข้าวหรือตู้เย็นนั่นเองนะครับ กับข้าวครับกับข้าว <laughs> นี่เปิดแบบนี้นะครับ ก็จะเจอกับฮาร์ดแวร์ที่จุอยู่ด้านในนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าจุใจมากๆ โดยฮาร์ดแวร์ที่ใส่มาในวันนี้ออกแบบมาสำหรับคนเล่นเกมโดยเฉพาะนะครับ ไล่ไปตั้งแต่ตัวกราฟิกการ์ดหรือการ์ดจอเป็น MSI GeForce RTX 3060 Ti ในเวอร์ชัน Gaming X นะครับ ตอนนี้ราคาก็กระดิดกระเด้งกระดอนไป 35,000 กันแล้วเนาะ แต่สำหรับคนที่อยากจะเล่นเกมนะครับ ตัวนี้คือตอบโจทย์ได้เล่นเกมได้ในระดับ 2K ปรับ High ก็สบายๆ หรือจะเล่นแบบ Full HD 240 Hz ได้ทุกเกมนะครับ PUBG อย่างนี้ SCUM อย่างนี้ GTA FiveM อย่างนี้ได้หมดเลยนะครับ เร็วแรงอย่างแน่นอนสำหรับตัวการ์ดจอนะฮะ ในฝั่งของตัว CPU ครับ CPU เลือกใช้เป็น Intel Core i5 11400F นะครับ6 Core 12 Thread เป็น CPU ที่ขาดตลาดและยอดนิยมมาก ๆ ในช่วงนี้ แต่ก็ยังพอหาได้ในช่วงราคาประมาณ 6,000-7,000 บาทนะครับ ซึ่งประสิทธิภาพของเขาก็บอกได้เลยว่าปราบเกมทุกเกมนะครับ ควบคู่กับตัวการ์ดจอ 3060 Ti ของ MSI ได้อย่างสบาย ๆ รวมถึงถ้าจะใช้ stream นะครับ เจ้า CPU ตัวนี้ก็เพียงพอจะใช้ stream ได้ เช่นกันกับด้านการตัดต่อวิดีโอ อันนี้เหลือ ๆ สบาย ๆ เลยนะครับแน่นอนว่าตัวแรมนะครับวันนี้ใช้แรมเป็นแรม Corsair 16 GB นะครับ ตัวที่มีขายในปัจจุบันก็คือเจ้า Vengeance RGB Pro SL แต่ผมมีแรมที่กำลังจะเข้ามาทำตลาดเป็นตัวใหม่เนาะเผื่อเพื่อนๆอยากจะได้แรมที่สดใหม่จริงๆ ก็จะเป็น Vengeance RGB RS ตัวล่าสุด bus 3,200 MHz ที่สำคัญมันกำลังจะเข้ามาแล้วราคาถูกกว่าตัว RGB Pro SL ซะด้วยแต่ว่าถ้าใครจะรีบใช้ก็ใช้ตัวที่ผมระบุไว้ในสเปคไว้เลยก็ได้นะครับ เช่นกันกับตัวเมนบอร์ดนะครับ เมนบอร์ดในวันนี้จะเป็นเมนบอร์ด MSI MAG B560M BAZOOKA นะฮะ เป็นจรวดกันเลยทีเดียว ฟู่ยิง <laughs> แรงเร็วเลยทีเดียวนะครับ จุดเด่นของเจ้าเมนบอร์ดตัวนี้คือ 1 เลยจุ CPU ได้นะครับ อัปเกรดเพิ่มเติมได้ใส่ CPU ได้ถึง i7 i9 เลยนะครับเผื่ออัปเกรดในอนาคตเนาะรวมไปถึงตัวแรมนะครับก็รองรับได้ถึง 4 แถวความจุสูงสุดก็คือ 128 GB สบายๆเผื่ออัปเกรดในอนาคตนะครับ ในฝั่งของ SSD ของตัวเมนบอร์ดน่าสนใจมาก เพราะมีฟีเจอร์อย่าง SSD Auto Switch นะครับ ถึงแม้คุณจะใส่ CPU ที่เป็น Gen 10 เผื่อ Gen 11 หาไม่ได้ช่วงนี้เนาะใส่ Gen 10 ปุ๊บ มันก็ยังสามารถที่จะใช้ SSD ที่เป็น PCI 3.0 ในสล็อตช่องบนได้นะครับ เพราะเมนบอร์ดหลาย ๆ ตัวในปัจจุบันเนี่ยเขาจะไม่สามารถใส่ได้นะในหลาย ๆ รุ่นแต่ MSI ทำได้ กรณีที่ใส่ Gen 11 ก็ใส่เป็น Gen 4 ได้เช่นกันนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างชาญฉลาดกับเมนบอร์ดตัวนี้ที่สำคัญสีสันของเมนบอร์ดค่อนข้างที่จะสวยด้วยเป็นสีลายเขียวขี้ม้านะครับ สวยเข้ากับเคสได้เป็นอย่างดีเลย และ power supply ที่เราเลือกใช้กันในวันนี้นะฮะก็จะเป็นเจ้า MSI MPG A750 GF นะครับ 750 วัตต์ 80 พัทโก โอ้โห ถอดสายได้เป็นแบบ Full Modular อีกด้วย จ่ายไฟให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ครั้นจะอัปเกรดก็ใส่ 3070 3080 3080 Ti ได้หมดเลยนะครับ หน้าตาของ System เป็นแบบนี้นี่เอง ส่วนสเปคทั้งหมด ADBIG จะ list ไว้ตรงนี้แล้ว ใครที่สนใจไปจัดตามนะครับ ปรับเปลี่ยนอะไรได้ตามใจชอบเลย เดี๋ยวเราตามไปดูในเรื่องของความแรงของเขากันต่อครับ ว่าเซตนี้ตอนใช้งานจริงตอนเล่นเกมจริง ๆ จะแรงแค่ไหนตามไปดูกันได้เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับจัดให้จัดให้และจัดให้ใน episode นี้ฮะ นี่เลยคอม 60,000 เสียงนี่โอ้โห ได้ยินตรงนี้ก็เงียบมากนะครับแทบไม่ได้ยินเสียงในการ operate ของระบบเลยนะครับเรื่องของหน้าตาดุดันนะใครชอบความดุดันเข้มๆนะฮะตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้สำหรับเจ้าเคสนะครับตัวนี้นะ Quietude 100S นะครับตอบโจทย์ได้เลยในส่วนของภาพรวมในการเล่นเกมนะครับแน่นอนอยู่แล้วแหละ 3060 Ti ตัวนี้ก็จะเป็น LHR ประสิทธิภาพในการเล่นเกมไม่ได้ตกนะครับก็ยังแรงเร็วดีเหมือนเดิมนะครับเล่นเกมใหม่ๆหรือเล่นเกมดังๆฮิตๆได้หมดเลยนะครับในความละเอียดอย่างที่ผมแจ้งไปก็คือ Full HD หรือ 2K ส่วน CPU เอง Core i5 นะครับที่เป็น Core i5 Gen 11 แรงเร็วอยู่แล้วนะใช้งานได้ทุกประเภทเลยต่อให้คุณไม่ใช่เป็นคอเกมเมอร์นะครับคุณเอาเซตนี้ไปทำงานนะฮะสเปคนี้ไปทำงานก็ทำได้สบายไม่ว่าจะเป็น Photoshop ไม่ว่าจะเป็น Premiere Pro Illustrator ต่างๆ ชิลๆนะครับแต่ถ้าใครมองว่าเซตนี้มันสูงไปหรือเปล่าราคามันแพงไปหรือเปล่าคุณอาจจะปรับลดการ์ดจอคุณอาจจะปรับลดเคสลงก็สุดแล้วแต่คุณนะครับทาง MSI เขาก็มีให้เลือกอีกหลายรุ่นหลายสไตล์นะครับตามแต่รูปแบบการใช้งานของเพื่อนๆเลยก็ฝากไว้นะครับสำหรับเซตจัดให้จัดให้และจัดให้ในวันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง MSI ด้วยที่เอื้อเฟื้อฮาร์ดแวร์มาให้ได้ใช้กันใน จัดให้วันนี้นะครับ ต้องบอกก่อนเลยถ้าไม่ได้ MSI นี่แย่เลย เพราะการ์ดจอเนี่ยลำพังจะซื้อมาจัดเองนี่เป็นไปได้ยากมากเพราะราคามันสูงมากนะครับ ก็ลองไปดูกันก็แล้วกัน ถ้าใครมองหาคอมเร็วๆ แรงๆสำหรับการเล่นเกมตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ แต่ถ้าใครที่อยากจะปรับอะไรเพิ่มเติมก็จัดกันได้เลยนะครับ เรื่องของราคาเรื่องของร้านที่ขาย ADBIG จะ list ไว้ข้างล่างใต้ description นะครับ ขอตัวไปก่อนเลยครับ วันนี้ฝากไปด้วยนะกับจัดให้จัดให้และจัดให้งบ 60,000 เกรงใจเมียนะครับ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ